สวัสดีครับ FC ของลุงคนสวนครับผม เจอกันวันนี้ตรงกับวันที่ 7 มีนาคม 2565 นะครับผม เจอกับแบ็คโฮคันเล็กโคโบต้าคันนี้นะครับ ภารกิจวันนี้นะครับก็คือว่าการมาขุดอะไรเนาะขุดหลุมนะครับผมเพื่อที่จะทำ footing เสานะครับผม เดี๋ยวลุงก็จะพาเดินดูไปรอบๆนะครับ ผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผม เรามาดูกันนะครับผมไปด้วยกันเลยนะครับผม นะครับ ไม้ DJI นี่อาจจะ บังคับยากหน่อยเพราะว่าลุงก็มือใหม่นะครับเพิ่งถอยมาไม่กี่วันนะครับผมนี่ อันนี้ก็เป็นเสาแนวเสานะครับผมที่จะขุดนะครับผม สำหรับเสาเข็มนี่ก็ ตอกไปแล้วนะครับผมลึกลงไป 9 เมตรนะครับผม โดยที่เหลือหัวไว้เสมอดินนะครับ ทีนี้ในการทำ footing เนี่ยก็จะต้องทำให้มันห่างประมาณสักเมตรครึ่งอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับรอบๆเสา เพื่อที่ว่าจะเท footing นะฮะเดี๋ยวก็จะเอารถ ซีเมนต์นะครับคอนกรีตผสมเสร็จเนี่ยเอามาลง นะครับผมอย่างนี้นะครับผมนี่ นะครับบริเวณนี้ก็จะมี เสานะครับหลายต้นนะครับผมนี่อันนี้เขาใช้รถขุดเพราะว่าใช้คนขุดไม่ไหว นะครับผมบอกว่าคนขุดไม่ไหว นะครับผมดูลึกนะฮะ พอขุดเสร็จแล้วเราก็จะมีการเอาค้อนเหล็กนี่มากระเตาะกระเตาะเพื่อเห็นเหล็กนะครับผม เพื่อที่จะเอาเหล็กเส้นนะครับผมเอามาต่อเชื่อม นะครับผมระหว่างเสาแต่ละต้นแต่ละต้นเนี่ยนะครับผมนี่นะครับผมเพื่อที่จะยังไงครับผม เพื่อที่จะให้เป็นคานรับนะครับผมนี่เป็นอย่างนี้นะ เป็นแบบนี้นะครับผมนี่ ตรงนี้ก็จะเป็น บ้านน้อยนะครับบ้านน้อย1ชั้นนะครับผม ในอีกไม่นานนี้นะครับผมนี่ ไปทางโน้นนะครับผมไปทางโน้นก็เป็นทีมช่าง นะครับผมนี่ ก็คุยกันนะครับผม แต่นี่ก็เป็นเวลาพักช่างใหญ่ไม่อยู่ <laughs> เหลือแต่ช่างเล็กคุยกันนะนี่ตะวันเขาก็เป็นหัวหน้าทีมนะตอนนี้นะเพราะว่าช่างปองไม่อยู่ก็ตะวันก็ขึ้นแทนตอนนี้ <laughs> ครับผมตรงนี้คือส่วนที่เป็นเสานอกกระชานนะครับผมที่ยังไม่ได้มีการขุดหัวเสานะหรือยังไม่ได้ขุดเพื่อที่จะทำ footing นะฮะ แถวๆนี้นะครับผมถ้าใครที่ยังไม่เคยดูคลิปของลุงสวนนะครับผมก็จะเป็นแนวของฮอลแลนด์นะครับผมนี่เห็นไหมเอ่ยนี่นะครับฮอลแลนด์ นะครับผมนี่ก็อยู่ในช่วงของการ วายแล้วนะครับผม เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันดกมากแล้วแล้วก็เป็นลูกใหญ่นะครับผม ตอนนี้ก็เหลือลูกเล็กลงนิดนึงนะครับผมแต่ว่าก็ยังพอให้เก็บกินได้นะครับผม ส่วนข้าวของที่อยู่บริเวณนี้นะครับผมเห็นไหมเอ่ย นะครับผมนี่ข้าวของที่อยู่บริเวณนี้ ค่อยๆมองตามลงสูงนะครับผม นี่ครับผม นี่ก็เป็นข้าวของที่มาจาก กรุงเทพครับพี่น้อง <laughs> นะครับผมนี่นะครับวางกันเกะกะเลย เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับผม ฝั่งโน้นก็จะเป็นแผงพลังงานโซลาร์เซลล์ของลุงสวนนะครับผม นี่นะครับมองไปเนี่ยนะครับผมมันก็ให้น้ำ ไปรดทั่วบริเวณสวนนะครับด้วยพลังแสงแดดตรงนี้ นะครับผม ลองมาดูตรงจุดอื่นบ้างเป็นไงบ้าง ตรงจุดอื่นนะครับผมนี่ว่าไป ครับผมนี่นะครับ เวิร์กนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ทำการก่อสร้างนะครับพี่น้อง นี่ นะครับผมนี่ ดูให้ทั่วดูให้ทั่วนะครับผม ก็มาแนะนำกันแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆครับผม นะใครที่สนใจว่าจะทำบ้านน้อยยังไงอยากจะมีไอเดียแบบลุงคนสวนนะทำแบบบ้านๆทำยังไงนะ ก็เชิญติดตามได้นะครับ happy happy นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Organic Garden by UncleNa ด้วยนะครับพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ